สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ แปด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางแม่ครัวปู่ สี่สิบ เนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของแม่ครัวเพิ่นได้เลขมีที่มาเนาะค่ะ ก็เข้าศูนย์ห้าตรงๆเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นว่า เพิ่นจะจับคู่ให้นำเนาะค่ะหรือว่าจังใดจังรอเขามาฟังนำกันเนาะค่ะว่าแม่ครัวเพิ่นจะจับคู่ให้ตัวใด แล้วก็เลขมีที่มาตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ รับมารับชมรับฟังนำกันค่ะ อ่ะ
อ่า
ปูกะแซวแต่ค่ะปูกะแซวแต่แม่ครัว
สวัสดีค่ะคุณแม่ <laughs> ค่ะ แม่ครัวก็สวยสวยมื้อนี้
เออ
โอ้นอนเนาะ
เนาะพอเก้าแปด
ครับผม
อ่า
นั่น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 แสดงว่ามีเนี่ยอยากได้นี่ดีเซี่ยวแม่น
อืม
อืม
บ่
อุ้ย
ครับผม
อ่าสวัสดีครับ
กับมีแนวอยากได้นำอยู่
ค่ะ
ก็ต้องยองต้องย่อ
แล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
ธรรมดาเนาะ
ค่ะ
เอาสวัสดี เอฟ ซีสุขุสุขคนเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ครับผม
งวดที่แล้วหลุดเนาะ
แมนครับ
ค่ะ
เสีย
เพิ่งรุดแหละพี่น้อง
เสียใจนำ เอฟ ซี อยู่ดอก
ค่ะแต่ว่าเลข
ครับผม
แม่น
มีที่มากับแม่นเด้อแม่
แม่นเสียใจนำเอฟ
ค่ะ
ซี อยู่แม่ เอฟ ซี เสียใจแม่ครัวก็เสียใจคือกันล่ะ
<laughs>
<laughs> ก็เสียจังไดเนาะ
ค่ะบ่ต้องเสียใจค่ะ
ก็อยากให้ถือสุขุสุคนแต่แม่ครัวก็บ่ถือดอกค่ะ
เอาไหมงวดนี้
งวดนี้เป็นยังไงงวดนี้
งวดนี้ของแม่ครัวมาหากับหก
ห้ากับหกวิ่งห้ากับหก
ห้ากับหก
แม่นเด่นที่
อ่า อ๋อเดี๋ยวจังจะเขียนให้นะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เด่นห้ากับหก
แม่น
อืม
เลขมาหากับหก
เลขมหากับหก
แม่น
อืมถ้าว่าถ้าตามสูตรพี่น้องตามสูตรงวดนี้บางสูตรก็จะเด่นมาหกกับเจ็ด
แม่นบางสูตรเด่นมาหกกับเจ็ด
ก็จะชนกัน ชนกันที่หกอยู่
ต้นกันที่หก
แม่น
อ่า
แม่น
ครับผม
ครับผมอืม
ส้นที่หก
เอาของแม่ครัวหากับหก
ครับ
แม่น
ของพอเก้าแปดเด่นตัวใดงวดเนี่ย
เด่นที่เจ็ด
ของพอเก้าแปดเด่นที่เจ็ด
เอาคนละตัวเนาะบัตร <laughs> อันนี้หากับหก
เอาก็ชนกันที่เจ็ดอยู่ดิ
มันหกกับเจ็ด
โอ้
อ่าตัวเลขที่มีแค่ห้าหกเจ็ดนะ
หกกับเจ็ดเด้
หกกับ
ครับ
ครับเนาะอืม
เจ็ด หกกับเจ็ดอันนึงหากับหก
ครับ
แต่ว่าเพิ่น
ของ
แต่ว่าหานี่คือสิบ่เด่น
หาประเด็น
แม่น
เอาคือวายจังสัตว์
แต่ว่า ไปมักที่หกหลายกว่าหา
มักที่หกหลายก็หา
แต่ว่ามันสิแม่นบ่เท่านั้นล่ะวะแต่
ครับขอเป็นสูตรรวย
ค่ะ
ว่ามันก็มาหากับหกกันล่ะ
ทั่วไทยครับผม อืม
ครับผม
แม่น มาหากับหก
ผมเข้าเจ้าขึ้นนี่อันนี้ของงวดที่แล้ววัน
วิ่ง แม่น
งวดนี้
งวดนี้ล่ะ
ห้าหนึ่งศูนย์
อืม อืม
ของแม่ครัวชนที่ห้า
ชนที่หา
ที่หา
ครับผม
กับไปส้นของพ่อเก่าแปดที่หกเนาะ
ครับ
ครับ
เออจากมันสิมาตัวใดเฮากับบ่รู้คือกันแต่โตมัก
นี่ ตาสูตรนี้ของเพิ่นมีหายเนี่ย
แต่ แม่น
หาศูนย์ศูนย์เจ็ด
จับคู่ จับคู่ เขียนไป
เอาท่านผู้ชม ของแม่ครัวเนาะพี่น้องนะครับเนาะ
วิ่งห้ากับหกเนาะ
แม่น
บนล่างบ่
บ่รอบนล่าง
อ่าบนล่าง ครับ
งวดวันที่สิบหก
แต่ว่าเด่นที่หกเนาะ
แม่น
วิ่ง จับคู่ตัวใดก็ครับผม
จับคู่ ห้าเก้าห้าแปด
ห้าเก้าห้าแปด
หกเก้าหกแปด
หกเก้าหกแปด
แม่น
สี่คู่หนึ่งติงวันนี้
บ้านนี้มันก็สิมี หยังล่ะศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์หกกับสามแปด
เอาคือมีสามแปดมา
มันมันมีสามมาแทรกอยู่ตัวหนึ่ง
อืม สามมาแสกตัวหนึ่ง
ครับผม
แม่น นี่ล่ะ
โอ้
หกคู่
อืม
แม่น แม่นสิเข้าบ่
ครับ
แต่ว่าใจใจมักหาแล้วแต่พอเพิ่นว่าหามันคือดับจังว่าว่าอยู่นี่
เอาคือจะไป
แต่ว่าผู้ดับก็ดับเนาะผู้เดินก็เดิน
ค่ะ
ตกลง
แม่น
ครับผู้เดิน
เด่น
ค่ะแม่
ก็เดิน
ตัวใดหากับหกเนี่ย
เฮ้ยเด่นที่หาเพิ่นล่ะจะเอาสองหก
เด่นหา
มักหาแม่นมักหาหลายกว่าหก
อ๋อ อ๋อ
โอ้ไม่พอมักมัก
มาหา
หาหลายกว่าหกเนาะ
แม่น
เด่นที่ห้า
แม่น
ชุดมักในคู่ใดชุดมักบัดนี้
ห้าแปดห้าเก้าน่ะ
ห้าแปดห้าเก้า
กับหาแปดกับหาเก้าครับผม
แม่น
เอฟ ซี จะงงดิสามแปดติดมาได้จังใดนี่เด่นหากับหกเนี่ย
สามแปดสามแปดนี่ที่เลขสามนี่มันก็มาส้นที่สามสูตร
อืมชนที่สามสูตร
แม่นแปดนี่สิมาหลักหน่วย
อ่า อืม
ถ้ามันบ่เป็นสามแปดก็สิบ่เป็น
อ่า
โอ้คนสองโทรศัพท์ดัง เอฟ ซี โทรเข้า <laughs> เขา
<laughs>
ค่ะ
เจ้าจะเปิดดวงนำหรอมั้งเนาะเออ
อ่า
ค่ะแม่
สามสามแปดเดี๋ยวเป็นตกกันนะ
เดี๋ยวเราจะ
อืม
แม่น
หานี่จะบ่มาหาศูนย์บ่ศูนย์หาบ่คือจับศูนย์หกอยู่หกนี่
บ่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 ห้าศูนย์บ่มานำกัน
บ่มาบ่มาตัวเก่า
ครับหาศูนย์ว่านำกัน
ห้าศูนย์สามจะไม่มาด้วยกัน
อืม
ครับผม
อืม
แต่ว่า
อืม
อืม
อันนี้สูตรของแม่ครัวเด้อ
เอาแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันคันสูตรของนี่ของพ่อเพชรเพิ่นพี่น้องครับจะมีอยู่ที่พี่น้องเด่นหาศูนย์เนี่ย
แม่น แม่น แม่น
ครับสูตรของที่เพิ่นได้มาของรวยทั่วไทยนี่พี่น้อง
แม่น
ครับ
สูตรนี้ นะครับเนาะถ้าผู้ใดจะมาตามสูตรของเพิ่น นี่ครับ
ของพ่อเพชรกับเขาดีคือกันภายในสามตัวนี้จักสิมาตัวใด
เขาดี สูตรนี้เขาดีบ่เพชรสูตรของเพิ่นนี่สมมุติเพิ่นเนี่ยมา
ครับ
เข้าดีเข้าคู่งวดเนาะ
ดีบ่ เขาคุมงวดเลยพี่น้อง
สามตัวสิมาตัวหนึ่ง
อืม
นี่
รุดรุดรุดจังหวัดเมืองหนึ่งหันนี่
รุดพึ่งรุดบ่
อ่ะรุด
ตัวใดตัวล็อกใด
นี่
เพิ่งรุด
สูตรนี่
โอ้นั่น
รุดอยู่บ่ว่าหั่น
รุด
หลุด
มันมาสี่เด้มันเด่นสี่เด้อเนาะ
อืมงวดนี้เพิ่นเห็นงวดนี้พี่น้องมีห้ามีหนึ่งมีศูนย์พี่น้อง
กับศูนย์
ครับ
แม่น
เพิ่นยังเด่นตัวเก่าอยู่ที่หาศูนย์ศูนย์หานี่พี่น้อง
แม่น
แต่ว่านี่เลขศูนย์เจ็ดนี่
แต่ว่าขันมากระจัดไว้แต่ว่าสูตรของแม่ครัวหาหาศูนย์สามบ่มานำกัน
ครับ
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามไม่มา
ห้าศูนย์สามไม่มา
ไม่มาด้วย
ด้วยกัน
ห้า
ด้วยกัน
กัน
ศูนย์ห้าสามสามศูนย์
อืม ครับ
งวดที่
หาสามสามหาหนึ่งบ่มานำกัน
อืม
ค่ะ
งวดที่แล้วมันได้สองศูนย์แปด
อืม
ไม่มาด้วยกัน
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 โอ
มันเข้าศูนย์ตัวเดียว
้
ครับ
ค่ะ
งวดฝากไปทำมันก็ได้หกศูนย์แปด
อืม
คนซื้อหกศูนย์หลาย
อืม
มันก็มาศูนย์ตัวเดียวคือเก่า
ค่ะ
งวดนี้ก็มาศูนย์อีกแต่มันสิเป็นศูนย์หาหรือศูนย์หกก็เลยว่าศูนย์หานี่มันบ่มานำกันเลยจะตัดใส่ศูนย์หก
อืม ครับ
แม่น
ก็เลยนี่เนาะครับ
แม่น
ศูนย์หกพี่น้องหาจะไม่แค่หาห้าเก้าห้าแปดตัวเน้นนะพี่น้องเด้อตรงๆกันกับตัวไว้ด้วย
แม่น
นะครับผมนี่ครับผมหลักหกเพิ่นมีหกเก้าหกแปดศูนย์หกเอาพอเพชรเห็นบ่พอเพชร
เห็นเห็น
นะครับผม นี่ครับวิ่ง
นอนตะแคงมันออกก็ได้
ห้ากับหก
วิ่งห้ากับหกเด่นที่ห้า
นอนตะแคงเอาก็ได้
เด่นที่ห้า
ครับผม
ฮะ
อ่านี่ครับท่านผู้ชม
ซื้อหน่อยๆเด้อหวยแม่ครัวหลุดอะเด้อวังหันแต่เที่ยวนี้จะสิเข้าบ่เข้า เอฟ ซี
อ่า
ครับผม
ค่ะ
เอาเป็นแนวทาง
อ่า
ค่ะ
ครับผม
แค่ไปเบิ่งใส่กันหลายๆสูตรเอา
อืม อืม
ครับผม
ค่ะแม่
ค่ะ
อืม
ได้บ่
ถามถามมาทาง เอฟ ซี พอเพชรเป็นได้ไหม
ค่ะ
เออ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอบาดนี้
เออ ครับผม
เห็นชัดแล้ว
อืม
แม่นถ้าผู้ใดอยากสนใจเปิดดวงกับปู่
อืม
อ่า
อ่าแม่นแม่น
สี่ศูนย์กะ
ครับผม
โทรมาหาแม่ครัวได้
อ่า
อ่าพ่อ
ค่ะ
ติดติดต่อ
เพชรแล้วก็
ครับ
ได้
เก้าแปดบ่าวเฒ่าแม่หมู
ซื้อแอดมินแหละครับพี่น้องครับ
ครับผม
ค่ะ
แอดมินพอเพชรแอดมินเก้าแปดทุกท่านที่เป็นนี่แหละครับ
แม่น
ครับผม
ผมแอดมินปู
แม่น
ตาม
เนี่ยครับ
ก็มีรายชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนาะ
ครับ
ครับ
อ่า
ตามมาบ่ถือกะติดต่อบามเบอร์โทรของแม่ครัวเนาะ
อ่า
ค่ะ
กับที่ลงไปกันแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่านใดอยากเดินทางมาหาปูอยากมาด้วยตนเองนะพี่น้องนะครับโทรสอบถามได้ทุกแอดมินนะพี่น้องครับแอดมินของปูทุกท่านนะครับ
ครับ
ค่ะ
พอเพชรพารวยพอเก้าแปดพารวยแม่หมูพาโชคนะพี่น้องบ่าวเท่า
ค่ะ
ครับผม
นะพี่น้องนะครับเนาะ
หันมาชัดๆแล้วแม่หมูเห็นชัดแล้วบาดนี้
ทุกช่องนะพี่น้องนะครับเนาะ
แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ
สิบ่เห็นนำหมู่
อ่ะคงเห็นชัดเจนเนาะพี่น้อง
<laughs> ชัดเจน
เอฟซี
<laughs> เพิ่นสิบ่ได้นำหมู่
<laughs> ค่ะ
เอ้าคือได้เอียงๆแม่หมูได้เอียงๆนี่นี่
เอาเลขสวยงามนะ
เพิ่นสิว่าเดะ
ค่ะ
ครับงวดนี้เลขสวยงาม
เออ
ครับ
แม่ครัวก็สวยงามเหมือนกันพี่น้อง
เย้ยขอบคุณค่ะ
อืม งามทั้งเลขงามทั้งคน
ครับผม งามคืองามเนื้อคนนะครับพี่น้อง
เฮ้ย
งามทั้งน้ำใจ
เอ้ยมาอีกแล้ว
คือแม่ครัวปูสี่ศูนย์นี่แหละค่ะ
ครับผม
อยากกินหนังหมูมื้อนี้
ค่ะ โอ้
<laughs>
เป็นแต่ <laughs>
มามาแล้วต้องกินข้าวก้อนมันว่าไม่ครัว
แม่นแม่น
ครับผม
ค่ะ
มาแล้วต้องกินข้าวก้อนปูว่าจึง
มาแล้วต้องกินข้าว
ครับ
จะได้โชคพี่น้อง
คันผู้ใดบ่กินข้าวผู้นั้นบ่ได้โชค
บ่ได้โชค
ครับผม
แม่น
ค่ะ
เอานะพี่
เอา
อ่ะ
น้องเนาะแคปหน้าจอท่านผู้ชม
ครับผมแคปหน้า
ค่ะ
ครับ
จอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับ
ค่ะสำหรับท่านใดอยากเปิดดวงเสริมดวงก็ติดต่อแม่ครัวได้เนาะค่ะ เบอร์โทรเบอร์ใดแม่
ค่ะ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดเนาะค่ะ
ค่ะ
หรือว่า
ติดต่อได้ทุกเวลาเด้อค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตีหนึ่งอย่าโทรเด้อมันนอนหลับ <laughs>
ค่ะ เอาอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่เนาะค่ะ วันที่สิบหกกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ วิ่งห้ากับหกเนาะค่ะ จับคู่ให้หกคู่
ค่ะ
มีห้าเก้าห้าแปดสามแปดหกเก้าหกแปดศูนย์หกเน้นที่ห้าแปดกับห้าเก้าเนาะค่ะ เน้นให้สองคู่เนาะเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมกลับนำเนาะค่ะแม่เนาะเน้นตรงๆแต่กลับตัวด้วยเนาะค่ะ
แม่น กลับตัวด้วยค่ะ บนล่าง
ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณแม่ซินเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางทาง
ค่ะ
เอฟ ซี ทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ